สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่งหรือร่วงนะครับผม Official นะครับก็มาดูกันนะครับ วันนี้จะรุ่งหรือร่วงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ Nedved นะครับผมตัวนี้เนาะ Nedved นะครับผมเป็นอ่าร่างบังลงดอนะครับผมร่างนี้ หนึ่งร้อยสิบเนาะอันนี้เม็ดแดง หนึ่งร้อยเก้านะครับผม รายละเอียดดังนี้นะครับผม Nedved นะครับก็ เล่นได้ สาม ตำแหน่งนะครับผมก็จะมี แอล เอ็ม ซี เอ เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู นะตำแหน่งหลักๆจะเป็น แอล เอ็ม ลบสองนะครับถ้าจับไปยืนตำแหน่งที่ สอง หรือ สาม นะครับ ข้อเสียเลยลบสองนะยิ่งยิ่งเกมยิ่งสูงยิ่ง buff มา ให้นั้น เขา buff สมดุลนะแต่ผม buff เลี้ยงบอลนะครับผม buff เลี้ยงบอลนะ ก็ถือว่าโอเคนะกองหน้าด้านกว้างนะครับเล่นได้ปีกกับกองกับ ซี เอ็ม นะ ผมอัพเลี้ยงบอลนะผมชอบเลี้ยงบอลนะแต่เขาแนะนำให้อัพสมดุลนะก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ว่าเลี้ยงบอลก็ไม่ได้แย่นะ ตัวนี้จับไปเล่นปีกจะไม่ค่อยเด่นนะจับไปเล่น L แอล เอ็ม ไม่ค่อยเด่น แต่ถ้าจับไปเล่น ซี เอ เอ็ม หรือว่า แอล ดับเบิลยู จะเด่นนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมพลังงานจะเป็นห้าดาวนะครับผมถ้า skill จะเป็นสี่ดาวห้าดาวแต่หมดไวนะได้ประมาณเจ็ดสิบนาทีก็ แย่แล้วแต่ว่า ถึงจะหมดไวแต่ยังมีพลังแฝงนะครับ พลังแฝงก็จะมีอ่าปอดแต่งนะครับก็จะเป็นแรงฮึดระยะสองนะตัวนี้ไม่ต้องมีสำรองนะครับผมใช้ยาวๆจนจบเลยนะครับถือว่าเป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวนะถ้าดีใจเป็นไวโอลินนะพลังแฝงสี่อย่างก็จะมีฟรีคิกทรงพลัง พยายามเตะลูกออกจากด้านข้างสนามก่อนแล้วก็จะเป็นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะก็เลยถึงผมถึงบอกว่า ตัวเนี้ยเด่นไปทาง ซี เอ็ม นะครับผมเพราะมี playmaker นะครับผมตัวไหนที่มี playmaker ส่วนใหญ่จะเป็นเด่นไปทาง ซี เอ็ม นะครับผมคือเล่นได้โหดเลยนะครับผม ค่าพลังนะครับก็จะฝีเท้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับการส่งบอลหนึ่งร้อย สามสิบแปดนะครับผมแล้วก็การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะเพราะว่าผมอัพเลี้ยงเนาะการตั้งรับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าและตามด้วยสภาพร่างกายอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมตัวนี้เท้าห้าทั้งคู่นะถนัดเท้าขวานะครับผมถือว่าเป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวนะครับอาจจะไม่ค่อยเด่นอะไรมากนะคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าไปดังอยู่ที่สโมสรเดียวคือสโมสรยูเว่นะครับหรือว่ายูเวนตุสนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูเขาในแรงกันนะครับผม ราคาตอนนี้ผม เม็ดแดงนี่น่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับผม หนึ่งจุด หนึ่งพันล้านนะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเลยนะ โอเคครับ ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ก็ขอสักสิบไลค์แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางสนับสนุนด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นช่อง โดเนท นะครับผมก็ใครอยากจะ โดเนท ก็ตามเลขบัญชีนี้เลยนะครับ หรือว่าผมจะเม้นไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับ ผมใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเขากันนะครับผม โอเค ก่อนจะไปเล่นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูบทบาทนักเตะนะครับผม ลืมไปเลยนะ บทบาทนักเตะตัวนี้นะ Nedvěd นะครับผม อ่า กัปตันทีมอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่า perfect นะครับผม ตามด้วยฟรีคิกระยะใกล้อยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเลยนะ เท่ากุลิปเลยนะครับผม ของในทีมผมนะตอนนี้ อันดับที่สองฟรีคิกระยะไกลหรือจะเป็นลูกคอสนะ แอล พี เอ นะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เตะมุมนะครับ อันเนี้ย เตะมุมซ้ายขวาได้หมดเลยนะเห็นไหม ลูกคอสจะเป็นไมคอนนะ เตะมุมนะครับ เตะมุมห้าสิบอยู่อันดับสองนะ นี่อยู่ นี่ก็เป็นรองไมคอนเหมือนกันนะ ถ้าการโยนอ่ะจะอยู่ที่ อ่า การโยนจากการเตะมุมอ่ะจะอยู่ที่อันดับที่สองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นรองแค่ไมคอนเนาะ ส่วนฟรีคิกระยะไกลนะครับผม แอล พี เอ เนี่ยอยู่ อยู่ที่สอง เอ้ย ส่วนใหญ่อะฟรีคิกระยะไกลเขาจะให้เป็นคอร์ส ขออภัยนะครับ อธิบายผิด เขาจะให้เป็นคอร์สนะ อยู่อันดับที่สองนะครับผม แต่ว่าถ้า ถ้าระยะไกลให้ดู แอล พี เอ นะ ถ้าจะเอาไว้ยิงนะครับผม ก็หนึ่งร้อยสามสิบหกนะ ก็ถือว่าโกงนะ เป็นรองกุลิปเหมือนเดิมนะ กุลิปหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะ จุดโทษนะครับผม จุดโทษอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผม เป็นรองกุลิปอยู่ที่เก้าสิบสาม รองยาตูเร่ ยาตูเร่อยู่เก้าสิบเก้าเนาะ ตามด้วยโรนัลโด อาร์ ไนน์ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ไป ไปเล่นเขาในแรงกัน โอเคครับ ก็วันนี้รีแรงแล้วเนาะ ก็คอนตอนนี้ผมตกไปอยู่ที่แปด แปด เค นะครับผม ของเขาอยู่ที่ เก้า เค นะครับผม ก็มาดูกันนะครับผม ของเรามาในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับผม ส่วนเขามาในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ มาเจอกันนะครับ โอ้โห กองหน้าเขานี่ ตึงๆเลยนะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมวันนี้ โอเคครับ เริ่มครับ เราเคลียร์ก่อนนะครับ Nedvěd สวยให้มาที่โรดี้ โรดี้ เน็ตหลุดครับ ไม่ได้กระชากนะ เน็ตหลุด เน็ตเราไม่ดี ยังไงครับ ได้ทุ่มมา บอลเข้าทางตูเล่ ให้มาที่ Nedvěd ไม่ล้ำหน้า Nedvěd วน วนหลบ Nedvěd โอ้โห แล้วก็ผิวเหลือเกินครับผม จบด้วยซ้ายนะครับผม ข้างไม่ถนัดแต่เท้า ห้าห้า นะครับผม สีไวโอลีนนะครับผม ท่าดีใจ ขึ้นนำแล้วนะครับ ดูครับ ผิว ผิวนะครับ แล้วจบด้วยซ้าย โอ้โห ขมกิบนะ ท่าดีใจ เขาได้เคลียร์นะครับผม บอลอยู่ที่เปอร์ตี วอลเกอร์จี้ขึ้นมาทางขวา Nedvěd วนวนวนอยู่ Nedvěd ปั๊มบอลได้บอลยังเข้าทาง คัมปานีเตะยาวสาดขึ้นมาบอลถึงที่ ยูเซบิโอโดนตัดโรยโรดี้ เบนเซม่าแทงมาที่อาร์ไนอาร์ไนวนหลบ รอเพื่อนขึ้นอาร์ไนเติมให้มาที่กุลิป ยายาตูเล่ให้มาที่โรโดอาร์ไนโอ้โหจ่ายผิดนะเมื่อกี้นี้เบนเซม่าชี้แล้วแต่ไปจ่ายที่ Nedvěd ล้ำหน้านะครับ โอ้โห ดูครับเบนเซม่าชี้นะแต่ว่าเราให้ผิดตัวนะครับ ล้ำหน้าเลย โอเคครับมาไม่เป็นไรเริ่มใหม่ เขาจะเตะสาดขึ้นมานะครับ เตะมาวิดิตให้มาฝั่งซ้ายนะครับผมโคร ข้างในมาที่เปอร์ตี แฮมซิกนะครับผมแฮมซิกเข้ามาที่ ยูเซบิโอยูเซบิโอวนอยู่เน็ตหลุดอีกแล้ว มายังได้อยู่แล้วจะโดนไหมเน็ตไม่เน็ตไม่มีผลนะครับแข็งจัดวิดิต Nedvěd ให้มาที่เบนเซม่า ชี้อีกแล้วชี้แล้วแทงไปกุลิป หลบมาสวยให้ที่อานายอานายหลบมาหนึ่ง เบนเซม่าให้ที่ยายาตุเล่ Nedvěd แล้ว Nedvěd โดนเตะฟาวครับผมเอาลูกฟรีคิกนะ Nedvěd ลูกนี้เอาฟรีคิกเราจะได้ให้ฟรีคิกจาก Nedvěd นะครับผมระยะนี้ บอกเลยปั่นโค้งๆครับผมเรียบร้อยครับ Nedvěd นะครับผมเรียบร้อยดูครับภาพช้านะภาพสวยๆนะครับผม ดูครับ ระยะนี้ปั่นแบบหลอกนะให้โกไม่ให้กระโดดนะครับเห็นไหมปั่นปั่นแล้วให้มันโค้งหลบนะครับ ตามเช็ดเสาเข้าไปสวยงามครับลูกนี้ สองศูนย์ นะครับผม มาเขาได้เคลียร์อีกแล้วปะ โยฮันคลับให้มาที่ปิโรถึงแอชชิโค แอชชิโคจี้มาฝั่งซ้ายแอชชิโคให้มาข้างใน แอชชิโค ให้มาที่ปิโลปิโลแตะมาลูกนี้โอ้โหผิวผิวผิววนลูกนี้ยังติดยังปั๊มโดยวิดิตยาสตัมเตะทิ้งขึ้นมาติดเปอร์ตี เปอร์ตียังโถมอยู่เปอร์ตีให้มาข้างในลูกนี้ยังไง วนมาฝั่งซ้ายฮัมซิกฮัมซิกฮัมซิกหลบมาสวยฮัมซิกหลบมาแล้วปั่นติดเซฟนาซาครับผม โอ้โหสวยงามครับลูกนี้เตะทิ้งขึ้นไป ยัง สองศูนย์ อยู่นะครับ นาซายังเหนียวอยู่นะถือว่าโอเคเลยนะครับผม ลูกนี้ยูเซบิโอให้ที่ยอนครับ ฮัมซิกเตะทิ้งมา วอลเกอร์ เปิดตีเตะมา โยนครับให้มาติดนะครับผมโรดี้ยังจ่ายติดอยู่ รูชูรูให้มาที่ บอลถึงที่ คอย ติดนะครับผมมา อีซีบีโอยิงติดเซฟมาโยฮันคอยเมื่อกี้นะครับผมขออภัยพูดผิดพูดถูกนะ กูลิบจี้ไป ชี้แล้วกูลิบหาหา เราจะ หาข้างในหาให้มาที่ยายาตุเล่แล้วยายาตุเล่หาให้มาเบนเซม่าเบนเซม่าโดนชนไว้หมดแล้ว ปิดไว้หมดแล้ว โรดี้แล้วเนสเวดอยู่ไหนเนี่ยหาเนสเวดโอ้โหเนสเวดมายืนแทนโรดี้นะเมื่อกี้นี้ แล้วเขาจะสวนอยู่เซบิโอโอ้โหไม่ผ่านนะครับยาสตัมวีดิชนไว้ก่อน ไมคอนให้มาลูกนี้บอลถึงเนสเวดแล้วเนสเวดหลบหาช่องเนสเวดวนวนติด แฮมซิกบอลบอลมันมากครับตอนนี้โต้กันไปโต้กันมา โอ้ยหลบสวยลูกนี้ ลูกนี้หลบมาแล้วลูกนี้จี้จี้แล้วติดเซฟหน้าซ้ายอีกแล้วครับผม เตะทิ้งมาโคยังได้อยู่ปิโลปิโลให้ฮัมซิกแล้วก็มาถึงโยฮันครับแล้วยิงติดเซฟหน้าซ้ายอีกแล้วครับเตะทิ้งอีกโอ้โห ติดบล็อกเกือบเข้าประตูนะครับ ถือว่ายังเคลียร์กันได้นะครับ เปลี่ยนโรนัลโดกับวินิซิอุสเพิ่มความเร็วนะครับแต่เนสเวดเราเหลือครึ่งหลอดแต่ไม่ต้องกลัวครับมีปอดแต่ง ไป ให้มาโรดี้ปอดแต่ง เบนเซม่าให้มาที่ ไปแล้วครับชี้แล้วครับปอดแต่งเริ่มมาแล้วครับก๊อกสุดท้ายปอดแต่งมาหลบมาลูกนี้ปอดแต่งหลบแล้วมีปอดแต่งแต่ไม่มีไซก้อยโอ้โห ติดเซฟครับ เกือบแล้วนะครับ เกือบได้ประตูนะครับเนตเวดโยนมาลูกนี้กูลิบมงตั้งมาตีลังกายิงไม่โดนอีก ยาตุเล่ให้มาที่ยัสตัม บอลสวนกลับเอ้ยยังโดนปั๊มโดยไมคอนยังจี้มาอยู่ยูเซ ยูเซโอ้โหไวจัดยูเซโกงมากครับโยนมาลูกนี้โยนบนถึงคอยคอยหลบมา ลูกนี้มา ติดยัสตัมแล้วได้ฟาวแล้วนะครับผม โอ้โห ทีมเขาแบบสับแบบ สับแบบหลอนนะสับแบบเร็วอะสับแบบสุดยอดนะครับผม เขาแค่ไม่คมแค่นั้นเอง แล้วเราคมกว่านะครับแล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับผมแล้วก็จบเกมครับผม สองศูนย์ นะ อย่างเอานะนาซาเลย Man of the Match นะครับผม โอ้โห แต่อยู่แต่เน็ตเวทอะคือแบบ จะแฮตทริกแล้วคือ มีปอดแต่งแต่ไม่มียิงไซก้อยนะครับผมพลังแฝงนะ ก็ได้ไปสองประตูก็โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับส่วนใครจะสนับสนุนผมโดย โนเนทก็ โดเนทมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมหรือว่า คลิปขึ้นคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ